อนาคตด็อกเตอร์บาร์บี้โวยคนดูถูกเพราะหน้าตาตัวเอง แอชตัน คลาร์กเป็นนักเรียนวัย 22 ปีจากมหาวิทยาลัยรัฐเทนเนสซี
Hey everyone.
ซึ่งเธอกำลังเป็นผู้ช่วยวิจัยภาควิชาจิตวิทยาคลินิก โดยเธอหวังว่าจะได้เป็นด็อกเตอร์ในอนาคต นอกจากนี้เธอยังสามารถพูดได้ 4 ภาษา และเป็นศิลปินจัดแสดง แต่ว่าเพราะว่าแอชตันชอบแต่งตัวในรูปลักษณ์ของตุ๊กตาบาร์บี้ทำให้คนดูถูก เพราะเธอชอบรูปแบบที่สังคมคิดว่าเป็นของปลอม แอชตันเคยเป็นคนขี้อายเป็นอย่างมาก พอเธออายุได้ 14 ปี เธอได้เจอหนังสือเล่มหนึ่ง ที่สอนเกี่ยวกับการแต่งหน้าตัวละครเวที เธอกล่าวว่า ฉันรู้สึกทึ่งกับวิธีและอุปกรณ์ที่สามารถนำมาใช้ในการแปลงโฉม ฉันคิดเสมอว่าตุ๊กตาบาร์บี้เป็นตัวแทนแห่งความเชื่อมั่น ซึ่งสำหรับคนที่ขี้อายแบบฉัน การมีความมั่นใจและความสวยงาม เป็นสิ่งที่ดึงดูดใจฉันมาก แต่บาร์บี้ดูไม่เหมือนกับลักษณะตามธรรมชาติของฉันเลย ฉันเลยเริ่มที่จะศึกษาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและการแต่งหน้า เมื่อแอชตันอายุได้ 16 ปี เธอจึงเริ่มแปลงโฉมตัวเอง ด้วยการทำให้ตัวเองมีลักษณะเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ โดยเธอพยายามรักษาเพื่อให้มีลักษณะถูกต้องตามตำราบาร์บี้ เธอย้อมผมสีบลอนด์ ใช้สเปรย์ผิวแทน เติมริมฝีปากให้อวบอิ่ม และแต่งหน้าแบบคอนทัวร์ ติดขนตาปลอม ต่อผม และใส่คอนแทคเลนส์สี แอชตันกล่าวว่าเธอรู้สึกมีความสุขและมีความมั่นใจเป็นอย่างมากเมื่อแปลงร่างเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ แต่ว่ามักจะถูกคนตัดสินเธอด้วยลักษณะแบบผิวเผิน แอชตันหวังว่าเธอจะสามารถท้าทายความคิดเกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกแบบตุ๊กตาบาร์บี้ เธอกล่าวว่ามีคนเป็นจำนวนมากที่เชื่อว่าคุณไม่สามารถจะเป็นนักวิชาการที่ประสบความสำเร็จได้ ถ้าหากว่าคุณยังทุ่มเทเวลากับลักษณะภายนอก 3 ปีที่แล้วแอชตันเริ่มต้นเขียนบล็อกที่เกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกแบบตุ๊กตาบาร์บี้ และมีผู้ติดตามเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้เธอยังมีพรสวรรค์ในการเรียน โดยเธอเป็นหนึ่งในนักศึกษาระดับปริญญาตรีเพียงไม่กี่คน ที่ได้รับเลือกให้เป็นผู้ช่วยวิจัยในการดำเนินการวิจัยที่ภาควิชาจิตวิทยาคลินิกของรัฐเทนเนสซี และกำลังสมัครเรียนปริญญาเอกอยู่ในขณะนี้